You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นเลสเตอร์ เป็นทีมล่าสุดนะครับที่อ่วมหนักเลย อ่วมตาม Nottingham Forest แล้วก็ Everton นะครับหลังจากที่ถูกตัดสินว่าทำผิดกฎทางด้านของการเงิน แล้วตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นั้นโวยแหลกเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วจะดูเหมือนว่าจะโดนตัด ก่อนจบซีซั่นเดอะแชมเปี้ยนชิพซะด้วยนะครับ ดังนั้นตอนนี้คุณต๊อบอัยวัฒน์ก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่กับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับถ้าเลสเตอร์โดนตัดก็เท่ากับว่าณเวลานี้ในซีซั่นเดียวมีเจ้าป่ามีเอเวอร์ตันและจะมีเลสเตอร์โดนตัดแต้มสำหรับการทำผิดกฎทางด้านของการเงินแล้วอีกทีมนึงล่ะ ทีมที่มีเกินร้อยกระทงร้อยคดียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนั่นทำให้ดราม่านี้มันไม่เลิกมันไม่หยุดสักที ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ทีมแรกนะครับ จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีม ที่มีกลุ่มคนไทยบริหารครับ ล่าสุด บิ๊กท็อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้นั้นสุ่มเสี่ยงหนักเลยที่จะโดนตัดแต้มนะครับ เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาทางพรีเมียร์ลีกส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการอิสระเพื่อชี้ขาดว่าเลสเตอร์ซิตี้ทีมนี้ ทำผิดกฎด้านการเงิน ซึ่งทำผิดกฎในระหว่างที่พวกเขา โลดเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2023-2024 นะครับ แล้วทางผู้จัด ฟุตบอลลีก ซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพหรือว่าลีกรองของอังกฤษเนี่ย ยังมีการขอให้คณะกรรมการนะครับกำหนดบทลงโทษก่อนวันที่ 4 พฤษภาคม เอ๊ะมันเป็นวันที่ สำคัญของเลสเตอร์ และก็อีกบางทีมด้วยสำหรับการลุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเพราะว่าก่อนวันที่ 4 พฤษภาคมเนี่ยมันคือก่อนแมตช์สุดท้ายของซีซั่น และในขณะเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ ฟุตบอลลีกนะครับได้มีการออกคำสั่งห้ามเลสเตอร์ซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ประเด็นนี้คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาแปลกประหลาดใจมากเซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์ในเรื่องที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยดำเนินการต่อเลสเตอร์แบบนี้แต่ทั้งที่ในซีซั่นนี้เนี่ยเลสเตอร์ไม่ได้เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ลงมาเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ แล้วที่แปลกใจยิ่งกว่าคือฟุตบอลลีกเนี่ย ได้มีการจับมือกับทางพรีเมียร์ลีกให้เร่งดำเนินการในการตัดสินเลสเตอร์ก่อนวันสุดท้ายหรือว่าก่อนนัดสุดท้ายจบลง การกระทำแบบนี้นะครับทางคุณต๊อบบอกเลยนะครับว่ามันเป็นการเหมือน จับมือแล้วก็มาทำร้ายทางเลสเตอร์แบบไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด แล้วการกระทำของพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลลีก ส่อแววที่จะเป็นแบบไม่เป็นธรรมนะครับแล้วก็ไม่ยุติธรรมแล้วก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทั้งที่เลสเตอร์ที่ผ่านมาในเรื่องของการมอบเอกสาร ก็ร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอด นั่นทำให้คุณต๊อบบอกว่าเขาจะทำทุกวิถีทางและก็ไม่ยอมให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น เลสเตอร์ซิตี้คือครอบครัวของเขาคือทุกอย่างของเขาเขาจะต่อสู้แล้วก็ปกครองสิทธิของสโมสรให้เต็มที่ที่สุด เดี๋ยวก็ต้องมาดูครับว่า สิ่งที่คุณต๊อบ กำลังจะต่อสู้เนี่ย คุณต๊อบจะได้อะไรกลับมา แล้วถ้าหากว่าถูกตัดแต้มจะโดนตัดกี่แต้ม เพราะว่าตอนนี้มันช่วงแบบจังหวะชี้เป็นชี้ตายช่วงนาทีสำคัญ พวกเขากำลังลุ้นเลื่อนชั้น2อันดับแรกโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นี่ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในแคมป์เลสเตอร์จริงๆนะครับทีนี้ ไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ไปกันที่เจ้าป่า Nottingham Forest ครับ มีบอกว่าพี่อ้นคุณอ้นคุณอีกา ทำไมคุณไม่พูดถึง Nottingham Forest ที่โดนตัดแต้มเลย คุณลืมไปหรือเปล่า ผมไม่ได้ลืมครับแล้วผมไม่ได้เมินเฉยหาเวลาอยู่ฮะว่าจะคุยในช่วงไหนดี ประจวบเหมาะพอดีครับฤกษ์งามยามดีพักเบรกทีมชาติ2วีคก็เลยหยิบประเด็นเนี้ย เอามาพูดคุยกันในคลิปนี้ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากพูดหรอกครับ เพราะมันดูหดหู่มันดูน่าเห็นใจมันดูน่าสงสาร ไม่ใช่แค่ทีม Nottingham Forest นะครับ Everton ด้วยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะนักข่าวคอลัมนิสต์นักวิเคราะห์ พูดคุยกันในเรื่องนี้ ไปคุยกันในเรื่องของเจ้าป่า Nottingham Forest กันก่อนนะครับเจ้าป่าอ้วกนะฮะ โดนตัด4คะแนน จากที่ตอนแรกเนี่ย จะโดน6แต้มนะครับ แต่ ให้ความร่วมมือในการยื่นเอกสารแบบเต็มที่ ทางฝั่งผู้มีอำนาจก็เลยใจดีอ่ะ ไม่ตัด 6 ก็ได้เอาไป 4 ก็แล้วกันแต่ 4 นี่ก็ถือว่าอ้วกแล้วนะครับสำหรับทีมที่มีคะแนนเพียงน้อยนิด ยังต้องดิ้นรนหนีตกชั้น อยู่ในแต่ละวีคแต่ละเดือน ทุกแต้มมันมีค่าครับเห็นไหมครับพอโดนตัดไป 4 คะแนน อันดับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ร่วงลงมาอยู่ในโซนสีแดงทันทีในขณะที่ลูตัน ใน 2 เกมล่า พวกเขาเก็บได้แค่ 1 แต้ม ลูตันขยับขึ้นมา อยู่ในโซนที่ปลอดภัย แล้วทำให้ตอนนี้พอโดนตัดนะครับ อันนี้เราต้องรอในเรื่องของผลอุทธรณ์ด้วย พอโดนตัดปุ๊บเนี่ย ทางออปต้านะฮะซึ่งเป็นบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังเนี่ยได้มีการวิเคราะห์ทีมตกชั้นในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ เปอร์เซ็นต์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์พุ่งสูงขึ้นทันทีครับจากเดิม เปอร์เซ็นต์ที่จะตกชั้นเนี่ยอยู่ที่ 13% แต่พอโดนตัดไป 4 เปอร์เซ็นต์ตกชั้นเพิ่มขึ้นจาก 13% ไปอยู่ที่เกือบๆ 40% นะครับแล้วก็ลดเอาลูตันลงมานิดหนึ่ง นั่นหมายความว่าพอโดนตัดไป 4 คุณแต้มหายไป4นี่ถือว่าเยอะสำหรับทีมที่อยู่ท้ายตาราง ส่วนอีก2ทีมอย่างเชฟยูอย่างเบอร์ลี่ อันนี้มองเท่งแน่นอนจองแล้วเรียบร้อยศาลา1และศาลา2ส่วนศาลา3อาจจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจากที่โดนตัด อันนี้เข้าใจได้ครับ แฟนบอลเจ้าป่าไม่สามารถโอดครวญใดๆได้เพราะ ทีมรักของคุณ ทำผิดกฎด้านการเงินจริงๆครับ งบดุลบัญชีในรอบ3ปี ติดลบนะครับขาดทุน แม้ว่าในรอบ3ปีนี้ โควต้าในการขาดทุนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยไม่ได้เหมือนกับทางเอเวอร์ตันนะครับที่ ขาดทุนได้ไม่เกิน105ล้านปอนด์ แต่โควต้าของ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน61ล้านปอนด์เพราะ ได้อนุโลมไงนะเพราะว่าพวกเขา2ปีดังกล่าวเนี่ยเล่นอยู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ โควต้ามาเลยหั่น เหลือน้อยลง แต่ในแค่ในปีเดียวที่พวกเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย งบดุลบัญชี ไม่ได้สมดุลเป็นตัวเลขแดง คุณขาดทุนเกินมา 34.5 ล้านปอนด์ และมันมาจากอะไร คุณเดินหมากผิดไงครับคุณเล่นใหญ่เกินไปจำก็ได้ไหมพอขึ้นชั้นมาเนี่ยเจ้าของสโมสรมาเสียชาวกรีซคนนั้นนี่แบบโอ้โห ไปดึงตัวหน้าใหม่เยอะแยะมากมายใครก็ไม่รู้บางคนรู้จักบางคนใครวะเนี่ย แต่คนที่รู้จักเนี่ยก็ไปทุ่มซื้อตัวมานะครับอย่างมอร์แกนกิฟต์ไวท์นะครับ playmaker หมายเลข10ก็ไปดึงตัวมาจากวูฟจ่ายไปแบบ เกือบ40 ล้าน นะครับยังมีไตโวอาโวนียี่มีนิโก้วิลเลียมจาก ลิเวอร์พูลนะครับแล้วคุณดึงตัวมาเยอะมากเลยอ่ะยาวเป็นหางว่าวเลยเกือบ20 คนนะครับ มันก็เลยทำให้ มันไม่สอดคล้องกันระหว่างขาเข้าและขาออกขาเข้าคุณทุ่มเงินแต่ขาออกเนี่ย คุณไม่ได้รับรายได้เข้ามาเลย ไอคนที่จะทำเงินให้กับทางฟอเรสต์มากที่สุดเนี่ยก็คือแบรนดอนจอห์นสันนะครับ ตัวรุกคนเก่งของทีมที่ปัจจุบันวันนี้ก็เป็นนักเตะของทอตแนมฮอตสเปอร์ ปล่อยให้กับสเปอร์ไป 47.5 ล้านถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะ เมื่อมาหักลบกลบหนี้เฮ้ยมันน่าจะเป็นงบดุลที่สมดุลมากๆแต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ทัน deadline ครับการปล่อยแบรนดอนจอห์นสันให้กับสเปอร์ต้องนับในบัญชีรอบใหม่ มาหักลบกลบหนี้ในบัญชีก่อนหน้านั้นไม่ได้ ก็เลย ขาดทุน 34.5 ล้านโดนตัดไป 6 เบื้องบนอารมณ์อร่วยให้ นะครับเหลือ 4 แต่พอเหลือ 4 นี่ปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าก็ หมิ่นเหม่ต่อการตกชั้น นะครับแล้วนางฟอเรสต์เนี่ยคือมีเวลาตั้งตัวเนี่ยไม่นานนะครับ มีเวลาตั้งตัวไม่นานนะครับคือโดนตั้งข้อหา แล้วก็ไม่ถึง 3 เดือนนะครับ โดนทำโทษเลย แล้วตอนนี้คือแบบ ทางแฟนบอลเจ้าป่าก็ระดมพลัง ให้กำลังใจนักเตะชุดนี้ว่าไม่เป็นไร ยังมีอีกหลายแต้มให้ไล่ล่าใจเย็นๆไล่พวกที่อยู่เหนือข้างบนไปเนี่ยทั้งเบรนท์ฟอร์ดเอเวอร์ตัน แล้วก็ลูตันก็ไม่ได้มีแต้มหนีห่างไปจนไกลสักขนาดนั้นยังแซงหน้าได้ถ้าหากว่า รวบรวมสมาธิแล้วฮึดสู้สักตั้งหนึ่ง นะครับ แล้วตอนนี้นะฮะ ทีมที่กำลังจะโดนเล่นงานอยู่รอบหนึ่งคือ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันโดนมาก่อนหน้านี้ครับโดนมาแล้ว10คะแนนจำกันได้ไหมฮะนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก ใครก็ตามที่เป็นแฟนเอเวอร์โตเนียนคงจะตกใจว่าโหอะไรวะเนี่ย ขาดทุนอยู่ที่ตัวเลข 19.5 ล้านปอนด์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในเรื่องของการไปทุ่มเงิน สร้างสนาม เป็นสนามใหม่ของตัวเอง มันก็เลยต้องจ่ายเยอะอะไรแบบนี้ แล้วทำไมโดนถึง10คะแนน นะครับ ก็ทำให้แฟนบอลเอเวอร์ตันไม่ค่อยโอเค แล้วก็ เวลาเล่นในบ้านนัดเหย้าเนี่ย ถ้าใครได้สังเกตนะครับแฟนบอลเอเวอร์ตันที่อังกฤษเนี่ยจะมีการชูป้ายว่า corrupt เป็น corruption ของทางพรีเมียร์ลีก อะไรแบบนี้พวกเขาไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ พวกเขาถูกลงโทษมันดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ นะครับทั้งที่ก็ให้ความร่วมมือ ยื่นเอกสารเข้าตามตรอกออกตามประตูตลอดเวลา แต่ก็ยังโดนถึง10คะแนนยังดีที่ว่า ยังถูกลดหลั่นลงมาเหลือแค่6แต่แค่6มันก็ยังดูเยอะตอนแรกเนี่ยแฟนเอเวอร์ตันส่วนใหญ่ก็มองว่าน่าจะเป็น4แต้ม แต่พอมันเป็น6ก็ยังมองว่าก็ไม่ยุติธรรมอีก และอย่าลืมนะครับว่ายังจะโดน ครั้งที่2อีกนะครับเพราะว่าทำผิดกฎการเงิน2ปีซ้อน ซึ่งครั้งที่2ของเอเวอร์ตัน โดนตั้งข้อหา พร้อมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วว่ากันว่า everton จะโดนอยู่ที่ 4 คะแนนเท่ากับฟอเรสต์นี่แหละ นะครับถ้าโดน 4 คะแนนปุ๊บ แต้มของ everton จะหล่นลงมาทันทีแล้วจะมีแต้มเท่ากับฟอเรสต์ครับแต่ว่าผลต่อประตูได้เสียดูดีกว่า แต่ทีนี้แฟน everton ก็มองว่า ทางเบื้องบนผู้ถืออำนาจเนี่ย อาจจะใจดีก็ได้อาจจะตัดแต้มเพียงแค่2แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะโดนตัดแต้ม2เนี่ยมันยากนะครับก็จะเป็น4พอเป็น4เนี่ยถามว่าจะโดนตัดทันทีในซีซั่นนี้เลยไหม ก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับและอาจจะโดนก่อนจบซีซั่นไม่กี่นัดด้วยนะครับดังนั้นตอนนี้ ว่ากันว่าทางชอนไดส์ทีมงานตัวนักเตะรู้แล้วนะครับว่าจะโดนตัดแน่ๆดังนั้นตอนนี้คือพวกเขาจะรวมพลัง ในการที่จะฮึดสู้กลับมาตอนนี้ ไปแคมปิ้งกันอยู่นะครับไปฝึกซ้อมกันอยู่ นอกประเทศอังกฤษ คือพยายามที่จะ ไป brainstorm กันสุมหัวคุยกันซ้อมร่วมกันเรียกความฟิต แล้วก็มาลุยกันเฮือกสุดท้ายในช่วงปลายซีซั่น นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็ต้องถือได้ว่า everton ฟอร์มไม่ได้ดีเลยนะครับเคยมีช่วงหนึ่งที่ดีมากช่วงหลังจากที่พวกเขาโดนตัด10แต้มอ่ะโอ้โหฟอร์ม peak ยิงต่อเนื่องชนะต่อเนื่องได้แต้มต่อเนื่อง จนกระทั่ง มาหยุดเอานะครับในเกมชนะเบอร์ลี่ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว นะครับน่าเหลือเชื่อมากและ everton ไม่ชนะใครมาแบบยาวนาน11เกมเลยดังนั้น ในวันที่30มีนาที่จะออกไปเยือนบอร์นมัธเนี่ย ต้องชนะแล้วนะครับถ้าไม่ชนะแล้วไม่ยอมเก็บแต้มไม่ยอมโกยแต้มนี่บอกเลยว่า everton ก็มีโอกาสในการที่จะตกชั้นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง ออปต้าเองก็มอง everton ว่าโอกาสที่จะตกชั้นก็มีสูงเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าโดนอีกดอกหนึ่งเป็นครั้งที่2ในการถูกตัดแต้ม ทางกูรูบางคนบอกว่า everton สุ่มเสี่ยงมากๆสำหรับการจะตกชั้นในปีนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ข้างหน้าฟอร์มฝืดมากไม่ยิงกันเลย ทั้งเบโต้ทั้งโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ดอมเลวินเนี่ยยิงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ เมื่อวันที่ everton บุกชนะเวสต์แฮม 1-0 เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว โอ้โหแล้วแบบฟอร์มฝืดมาอย่างต่อเนื่อง เบโต้ก็ไม่ดีไปกว่ากัน นะครับปีก2ฝั่งก็ฟอร์มหลุดฟอร์มไม่ได้ดีเท่าไหร่ทั้งแจ็คแฮร์ริสันแล้วก็ทางเดวิสแมคนิวดีที่ว่าพิกฟอร์ดยังเหนียวแนวรับยังเชื่อมั่นได้แดนกลางยังพอถูไถและนี่เป็นการบ้านกองโตมากของชอนไดส์ในการที่จะพลิกสถานการณ์ทีมให้กลับมาให้ได้ แต่ถึงอย่างไรครับก็ต้องยอมรับสภาพว่าโดนตัดแน่อีก4แต้ม ทีนี้ ประเด็นสำคัญเลยครับที่แฟนบอลบอกว่าเอ้า ฟอเรสต์โดนแล้ว เอเวอร์ตันโดน แล้วจะโดน 2 ครั้งในรอบฤดูกาลเดียว แล้วอีกทีมนึงล่ะครับ115 กระทงเนี่ยอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะยังไงนะครับคุณจะโดนหรือเปล่าคือตอนนี้แมนซิตี้โดนตั้งข้อหาแต่ยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิด เป็นผู้ที่โดนตั้งข้อหาอยู่นะครับ115ซึ่งแน่นอนครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรม กับผู้ตรวจสอบด้วยนะครับเพราะอย่าลืมนะฮะ115มันเป็นคดีที่เยอะมันเป็นคดีที่ยาวมันเป็นคดีที่ต้องไล่เรียงกันไป ให้มันครบ มีการซักถามเอาหลักฐานนู่นนี่นั่นมันไม่ได้เหมือนกับ ทั้ง Forest แล้วก็ Everton พอมันกางบัญชีออกมามันมีตัวแดงแต่ Man City มันเยอะและมันยาวและมันเป็นเคสใหญ่ๆ ต้องใช้เวลานะครับว่ากันว่าอยู่ช่วง ปี 2025 นะครับกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ทุกคดีหรือถ้าให้เร็วก็จะเป็นในช่วง ปลายปีนี้ 2024 ก็น่าจะรู้ในช่วงซีซั่นหน้า นะครับแต่ถึงอย่างไร ตอนนี้ก็ถือว่าสปอตไลท์ทุกดวงนะครับ สาดส่องไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับว่าจะตัดสิน แมนซิตี้ในทิศทางแบบไหน หนักหรือว่าเบา หรือว่าไม่ผิดเลย แล้วถ้า ตัดสินแล้วอะไรจะเกิดขึ้นตามมาผมว่าในเคสของซิตี้เนี่ยเป็นเคสที่ทางพรีเมียร์ลีก ทำใจลำบากที่สุดแล้ว เพราะว่าซิตี้เป็นทีมใหญ่ นะครับ แล้วก็มีทีมกฎหมายที่ แข็งแกร่งเหลือเกิน นะฮะ อาจจะโดนฟ้องกลับ มาก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะฮะชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.